ข่าวด่วนกับทุกคน นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ หลังมีข่าวภาพยนตร์เรื่องคายอ้อออกมานะครับ อาจารย์ประจักษ์ชัยครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้ครับ บนแพลตฟอร์มส่วนตัวโดยมีข้อความที่บอกว่า save คายอ้อหน้าหนังดี โปรโมทก็ถึงทำดีๆ มีพันล้าน คุยกับบอสโจถึง ยี่สิบแปด นาทีตะกี้เขียนบทเองกำกับเองเลยครับน้องโจนะครับ นี่คือข้อความที่นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ได้มีการโพสต์เอาไว้นั่นเองครับทุกคน อย่างที่บอกว่าโอ้โหภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ยโปรโมทเอาไว้ได้ดีมากๆ และวันที่บวงสรวงนะครับ สื่อดังต่างๆ ก็คือมากันเต็มเลยทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ เพื่อที่ประกาศนะให้โลกรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะถ่ายทำ แต่ทีนี้พอมีปัญหาสะดุดแบบนี้แล้วนะครับ คนในแวดวงการบันเทิงเนี่ยก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจบอสโจกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้นะครับบอสโจก็ยังไม่ได้ออกมาไลฟ์นะครับพูดถึงประเด็นนี้แต่อย่างใด เพียงแต่มีการโพสต์นะครับเท่านั้นเองครับทุกคนนะสำหรับประเด็นเรื่องนี้นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะล่าสุดครับทุกคนทางด้านเฮียหมูหยองนะครับหรือว่าอ่านะเฮียหมูหยองของเราเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดบอกว่าคุณพูดมาได้ไงคุณผู้กำกับว่าคุณเสียใจแล้วพวกผมสามคนล่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาและแถมเสียความรู้สึก นะครับนี่คือครับทุกคนทางด้านพี่หมูหยองหรือว่าเฮียหมูหยองนะครับได้ออกมาโพสต์ นะครับทุกคนเนาะ แสดงความรู้สึกนะครับก็สืบเนื่องมาจากน่าจะเป็นทางด้านผู้กำกับนะครับได้มีการ ออกมาโพสต์อะไรบางอย่างนะครับพี่หมูหยองก็เลยได้ออกมาพูดคำนี้บอกว่าคุณพูดมาได้ไงครับนะครับคุณว่าผม ว่าคุณเสียใจแล้วพวกผมทั้งสามคนล่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกนะครับทุกคนอ่ะต้องบอกว่าอ่ะตอนนี้นะครับทุกคนก็มีทางด้านของคุณซองดูฮีนะได้ออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้เดี๋ยวทุกคนไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ พี่ซองดูฮีเนี่ยได้ออกมาพูดนะครับว่าแกพูดว่ายังไงบ้างตอนแรกแกคิดว่าเป็นคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวลองมาฟังสักครู่นะครับ
มีชื่อเสียงเน็ตไอดอลทั่วประเทศไทยนะครับผมเป็นคนรู้คนแรกเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับสืบเนื่องมาจากว่าหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับล่าสุดได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวว่าเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนคำว่าเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนนั้นสะท้อนถึงหนังที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังจะคลอดออกมาเป็นภาพยนตร์เข้าโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยสะท้อนถึงหนังที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังจะคลอดออกมาเป็นภาพยนตร์เข้าโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยก็คือหนังคายอ้อตอนแรกผมอ่านโพสต์ลอยๆผมก็คิดว่าเออเป็นการสร้างกระแสเพื่อที่จะปั่นให้หนังมีกระแสหรือเปล่าแต่ฮู้ก่อนหมู่ผมเป็นคนวงในครับได้สอบถามไปยังผู้ที่ลงทุนหนังเรื่องนี้ก็คือทั้งเฮียหมูหยองนะครับแล้วก็เสียเล่เต็นท์มังกรแปดสาขาทั่วประเทศไทยและก็พี่โจยมนินทร์ครับปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องการฉ้อโกงเป็นเรื่องการผิดสัญญา เร็วๆนี้นะครับผมเป็นเรื่องแท้บ่แม่นเรื่องปั่นกระแสให้หนังดังแน่นอน ผมหู้ก่อนหมู่คันไผอยากหู้นำผมติดตามผมไว้แล้วมาหู้พร้อมกันครับ
อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านพี่ซองดูฮีเนาะได้ออกมาพูดเห็นไหมครับทุกคนบางบางทีเขาเนี่ยพี่ซองดูฮีตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นการสร้างกระแสภาพยนตร์นะครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะครับทุกคนนะ อืมก็ไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวมารอนะครับทุกคนบอสโจเนี่ยน่าจะมีการไลฟ์นะครับเร็วๆนี้นะครับผมอิมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะมีการมาไลฟ์แล้วก็ชี้แจงในเรื่องประเด็นต่างๆนะครับ ซึ่งบอสโจก็โพสต์เอาไว้เนาะว่าขอนอนแป๊บนึงนะครับอืม นะครับเนาะ นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เนาะส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้าน บอสโจโยมานินด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ทางด้าน เฮีย หมูหยองเนาะแล้วก็ผู้ที่ร่วมสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนาะอุ้มอิ่มสืบทราบมาเนาะทุกคน อันนี้เป็นเป็น วงในของอุ้มอิ่มเองนะครับเนาะบอกว่า ตอนนี้กำลังมีการติดต่อไปยังผู้กำกับต้องเตแล้วก็คือกำลังประสานงานไป แต่ทีนี้จะทราบว่าคิวของต้องเตเนี่ยว่างอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ก็ต้องมารอติดตามกันทีหนึ่งตอนนี้คือมีการติดต่อไปแล้ว นะครับ ความคืบหน้าของ ของภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับเนาะก็ได้มีการแบบว่าติดต่อไปแล้วนะฮะอืม นะครับทุกคนอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ นะครับบอสโจแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนาะเชื่อว่าบอสโจเนี่ย กระทบกระเทือนจิตใจแหละทุกคนเนาะกับกับสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้มากๆเนี่ยแล้วอย่างวันที่ เขาเรียกว่าอะไรอย่างวันที่แถลงข่าวอุ๋งอิงเนาะสงสารอุ๋งอิงอุ๋งอิงก็บอกว่า ดีใจที่พ่อทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็สานฝันของตัวเองอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ อาจจะมีสะดุดบ้างเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแค่การสะดุดนะครับทุกคนยังไงภาพยนตร์เรื่องนี้เรา ก็จะได้ชมแน่นอนแหละครับทุกคนอาจจะมีการเลทบ้างนะครับกับการเข้าฉายนะครับแต่อุ้มมองว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมันก็จะทำให้ โอ้โหตอนนี้กระแสดังมากเลยทุกคนเนาะ นะครับกระแสแบบ แรงมากจริงๆ เนาะอ่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้าน บอสโจโยมานินกันเยอะๆเลยนะครับทุกคนเนาะ นะครับ ขอให้ได้ผู้กำกับนะครับชื่อดังอย่างน้องต้องเตผู้แบบมี ฝีมือ นะครับผู้มีฝีมือ เนาะในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ นะครับมาเขาเรียกว่าอะไรมาจัดการในเรื่องนี้นะครับทุกคนอ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้อุ้มข่าวกระแสเนาะก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ นะก็ความคืบหน้ายังไงอะไรยังไงต่อก็เดี๋ยวอุ้มอิมจะเอามาส่วนในเรื่องของคนชื่อวออันนี้ไม่ทราบจริงๆนะทุกคนนะอันนี้อุ้มอิมก็ได้มีการไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยในแฟนเพจของคนลูกทุ่งเนี่ย บางคนก็ไม่ทราบจริงๆอะ วอแหวนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเออนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนาะมารอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันนะครับว่าคนไหนจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนที่บอสโจแล้วก็ ทางทีมผู้กำกับหรือว่าไม่ใช่ทางทีมผู้กำกับทางทีมผู้ลงทุนเนี่ยได้ตั้งเป้าเอาไว้นะครับเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทุกคนแบบอยากดูกันมากๆเลยแหละเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับก็ นะมารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเป็นกำลังใจด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้บอสโจกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะรักทุกคนนะคะ